ช่องจินนี่จ๋าร่วมกับบริษัทเฮฮังเลฮังเลวังกา เสนอ Master Zap AMS จากผู้เข้าแข่งขันกว่า หกพัน คน มีเพียง หก คนที่ผ่านเข้าสู่รอบ final และต่ายเป็นผู้ที่คว้าชัยชนะไว้ได้ และเป็นมาสเตอร์แซบคนแรกของ เอ เอ็ม เอส แม้อีก ห้า คนจะไม่สามารถคว้าชัยชนะไว้ได้ แต่พวกเขายังคงต้องแข่งขันกันต่อ เพื่อเป้าหมายเดียวของพวกเขาคือเกรด A โดยพวกเขาจะต้องรังสรรค์เมนูที่ดีที่สุดต่อหน้าคณะกรรมการ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Zap เอ็ม เอส ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Master Zap Kitchen สำหรับการแข่งขันในวันนี้จะเป็นรอบ Invention Test ค่ะ
ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับต่ายเป็นผู้ชนะในรอบ final ดังนั้นต่ายจะมีอภิสิทธิ์ในการเลือกโจทย์ให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคน
โดยที่พวกคุณทุกคนต้องแข่งขันกันเพื่อเกรด A นะ
หกสิบ นาทีของพวกคุณกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะเชฟ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
พอเห็นวัตถุดิบแล้วคิดเลย สิ่งแรกที่คิดเลยเราไปทำอะไรวะ
ก็คือวันนี้ที่เห็นวัตถุดิบนะคะในใจก็แบบ เชฟอะไรมาให้เราทำวันเนี้ย คือแบบมันไม่ได้ปะคะ
สำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะพืชผักผลไม้ สีม่วงพื้นบ้านค่ะ ห้าชนิดด้วยกัน ถั่วแปบม่วง มะเขือม่วง ลูกหว้า อัญชัน แล้วก็มะเม่า มีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ พวกเขาจะต้องรู้จักวัตถุดิบครับ โดยเฉพาะมะเม่ากับถั่วแปบม่วง พี่เกรงว่าพวกเขาบางคนจะไม่รู้จักสองวัตถุดิบนี้
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องรู้จักประโยชน์ที่สำคัญของผลไม้ทั้ง ห้า ชนิดว่ามี antioxidant ที่สำคัญคือแอนโทไซยานิน แล้วก็วิตามินต่างๆด้วยค่ะ
และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ พวกเขาต้องรู้จักข้อควรระวังในการรับประทานอีกด้วย
พืชผักพื้นบ้านบางชนิดพบเห็นได้ทั่วไป ทำให้ผู้เข้าแข่งขันสามารถจัดการกับวัตถุดิบได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ วันนี้จะทำเป็นข้าวเกรียบปากหม้ออัญชัน ทานร่วมกับน้ำอัญชันมะนาวค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ได้ เอ แน่นอนค่ะ
เมนูแกงคั่วส้มลูกหว้าค่ะ โดยจะรับประทานร่วมกับน้ำลูกหว้าคั้นสด รับรองได้เอแน่นอนค่ะ
อ้อมครับ วันนี้คุณจะทำเมนูอะไรครับ
อ๋อ วันนี้จะทำเมนู dip มะเขือม่วง ทานร่วมกับขนมปังแบนค่ะเชฟ แล้วก็ของหวานจะเป็นไอศกรีมมะเขือม่วงค่ะ
คุณจะ dip มะเขือม่วงเหรอครับ
ใช่ค่ะเชฟ
แล้วคุณจะ integrate มะเขือม่วงได้ไหมครับ
ดิฉันไม่คิดว่าเชฟจะเล่นมุกนี้เลยนะคะ
งั้นเชฟไปก่อนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะเชฟ
ข้าวฟ่างครับวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ค่ะเชฟวันนี้นะคะก็จะทำน้ำพริกมะเม่าป่าค่ะเชฟกินกับข้าวมันมะพร้าวอ่อนแล้วก็ยังจะมีน้ำมะเม่าค่ะกินเย็นๆดับกระหายแก้ร้อนในช่วงนี้ค่ะเชฟ
เก่งมากครับแต่ว่าคุณต้องชูวัตถุดิบมะเม่าให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะเชฟทำได้ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ
แต่พืชผักพื้นบ้านบางชนิดก็พบเห็นได้ยาก ทำให้ผู้เข้าแข่งขันพบกับปัญหาที่ยากจะแก้ไข
วันนี้ทำอะไรคะจูน
อ๋อผัดสตอใส่ไก่ค่ะเชฟ
เหรอคะ อันนี้คืออะไรคะ
สตอค่ะ
นี่เธอว่าเชฟเหรอคะ
เปล่านะคะนี่สตอค่ะเชฟ
นี่คือสตอเหรอคะจูน
เอ่อสตอม่วงหรือเปล่าคะ
เชฟว่ายังไม่ใช่นะคะ นี่สตอม่วงเหรอคะ เธอน่ะสิสตอ นี่มันถั่วแปบม่วงค่ะ แค่นี้เธอยังไม่รู้เลย เชฟผิดหวังมากนะคะ จูนรีบแก้ไขด่วนเลยค่ะ
ขอขอโทษค่ะเชฟ
รีบเลยค่ะจูนรีบค่ะจูนรีบ เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะคะ เร่งมือเลยค่ะทุกคน
เชฟ
Five minutes later.
ห้านาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้คุณต้องจัดจานแล้วค่ะ เริ่มเลยค่ะ ทุกคนเร่งมือค่ะ
A few minutes later.
ทุกคนครับ เหลืออีก สามสิบ วินาทีนะครับ ทุกคนต้องพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สิบวินาทีครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลายกมือขึ้นครับ
คนแรกนะคะ จูนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูผัดถั่วแปบใส่ไก่ค่ะ ซึ่งนี่คือถั่วแปบจริงนะคะ ไม่ใช่สตอค่ะ ซึ่งถั่วแปบนะคะมีสรรพคุณในการบำรุงร่างกายนะคะ แก้อาการแพ้ลดไข้ค่ะ ซึ่งในถั่วแปบนะคะจะมีไฟโตฮีแมกกลูตานินค่ะ ซึ่งจะช่วยในการเร่งการการทำงานของเม็ดเลือดขาวค่ะ ซึ่งจะช่วยในการทำลายสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะคะ
คนต่อไปค่ะข้าวฟ่างค่ะ
และนี่นะคะก็คือมะเม่าค่ะมะเม่านะคะมีสารแอนโทไซยานินค่ะช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายช่วยลดสารก่อมะเร็งภายในร่างกายนะคะนอกจากนี้นะคะยังลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจอุดตันโรคหลอดเลือดอุดตันค่ะเนื่องจากว่า มะเม่านะคะจะช่วยในการลดของการเกิดก้อนเลือดค่ะ มีฟลาโวนอยด์ค่ะฟลาโวนอยด์นะคะช่วยเสริมสร้างให้หลอดเลือดของเรานะคะมีความแข็งแรงและค่ะลดการเสื่อมหรือว่าการเปราะของหลอดเลือดนั่นเองค่ะ
ต่อไปค่ะ แตงกวาค่ะ
ค่ะ เมนูนี้ก็คืออัญชันอัญชันค่ะ โดยในอัญชันนะคะจะมีสารแอนโทไซยานิน มีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันของไขมัน ชะลอการเกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือด และโรคหลอดเลือดหัวใจแข็งตัวค่ะ อีกทั้งสารเทอร์เนตินเดวันในดอกอัญชันยังมีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด ต่อไปค่ะแฟรี่ค่ะ
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ชื่อเมนูลูกว่าวว้าวว้าวค่ะ โดยจะมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยยับยั้งโรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งช่องปาก และมะเร็งเต้านมได้ อีกทั้งยังมีธาตุเหล็กที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง แต่สตรีมีครรภ์ที่ให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยง และผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานควรได้รับการปรึกษาจากแพทย์ก่อนรับประทานค่ะ
และคนสุดท้ายนะคะ อ้อมค่ะ
ค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ ชื่อว่าชอบชอบมะเขือค่ะ ก็มะเขือม่วงนะคะ ช่วยในการต้านมะเร็ง และก็ลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจด้วยค่ะค่ะ แล้วก็ตัววิตามินเกลือแร่ต่างๆนะคะ จะช่วยในการดูดซึมไขมันในร่างกายค่ะ ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักด้วยค่ะ ค่ะ แต่ว่าตัวมะเขือม่วงนะคะ จะมีสารออกซาเลตค่ะ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดโรคนิ่วในไต หรือว่าไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ
สำหรับในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนได้รับความรู้เกี่ยวกับพืชผักทั้ง ห้า ชนิด
ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์และสรรพคุณ
รวมไปถึงข้อควรระวังในการรับประทาน
และสำหรับผู้ชนะในรอบ Invention Test และได้รับเกรด A ในครั้งนี้คือ
คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เต้จะพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายรายการ Master Zap AMS ซึ่งเป็นการถ่ายทำวันสุดท้าย ก่อนที่จะปิดกล้องอย่างสมบูรณ์แบบ การทำงานในกองถ่ายวันนี้ จึงอาจจะดูเร่งรีบเป็นพิเศษ ผู้เข้าแข่งขันและกรรมการจึงทำการบ้านกันมาอย่างดี
ต้องยืนตรงไหนบ้างครับวันนี้ทำเมนูอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำน้ำ เข้าปากค่ะเชฟแล้วก็จะมากินกับน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอ้ย ซ้ำสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Zap เอ เอ็ม เอส ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Master Zap และหนึ่งสองสาม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องรู้จักประโยชน์ของผลไม้ เอ้ย ผักและผลไม้สีม่วงทั้ง ห้า ชนิด ว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระแ
อุ้ยตายตาย
สองสาม
ในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนได้รับความรู้เกี่ยวกับพืช
อืม
หนึ่งสองสาม
สำหรับในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนได้รับความรู้เกี่ยวกับพืชผักทั้งห้าชนิด
เอาเอิงด้วยเหรอ
นี่ตั้งใจกันแล้วใช่ไหมคะเนี่ย